ต้องมาเบิ่งดีๆคอยต้องขึ้นไปเบิ่งดีๆ
เอ๊ะ ขึ้นไปเบิ่งอีหยัง
โอ้นี่ดิ
เอ๊ะเดี๋ยวเฝ้าเอาออกมาเบิ่งกัน
เพิ่นให้ เมื่อกี้เพิ่นมองข่อยมองบ่เห็น เฮ้กำลังให้เด้นี่
เหรียญไหนครับ
เหรียญห้า ยังเห็นเมื่อกี้ยังเข้าไปคือบ่เห็นว่ะ
อันนี้เราอยู่ใต้ป่องป่องอิหยังทองเมียน
คอเมนใต้ท้องเมน
แต่ทองเมียน
เมื่อกี้มองบ่เห็นเด้ ยากมากมันคือเห็นว่ะ
อันนี้ จากบาทเหรียญจะ
เหรียญห้า
เหรียญหาพศอิหยัง
สองห้า สามหก
สองห้าสามหก โอเค สองพันห้าร้อยสามสิบหก
เมื่อกี้คือบ่เห็นว่ะ เนี่ย
มีตุ๊กแกอีกหนึ่งตัว
จับมากก็ได้
อันนี้มันเป็นเมนเมนลูกบ้านเราเองนะครับเราก็เลย บางหนึ่งตุ๊กแกมันอยู่บนใส่
ก็อยู่ใต้นี่ละ นอนอยู่ข้างๆ
สองเลขนะครับเป็นเลขอันนี้น่าจะเป็นเงินปากผีเนาะ
แม่น
สองเงินปากผี สองเงินปากผีนะครับห้าบาทนะครับห้าบาท ใช้มันไปยังกับตุ๊กแกตัวนั้น
จัก ไปแล้วนี่ลงซุ่มมัน โอ้คุณคุณคุณขยักขยักไปคุณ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 ไปหนาไม่
อืมเขาไปเบิ้งอีกเบิ้งมีอีกบ่
ไม่หยัง
มีเงินเหรียญอีกบ่ เอาเขาไม่ได้ทายหนาเจ้าดอก อันนี้เป็นรอยเศษกระดูกนะครับ อืม ข้างบนก็จะเป็นตะแกรง นะครับก็อนิจจังอนิจจานะครับก็ เราไม่ได้มาลบหลู่หรือแต่ประการใดนะครับอันนี้ก็ บั้นท้ายของชีวิตแต่ละคนก็ต้องจบลงนะครับไม่ว่าจะรวยหรือสูงสัก สักเพียงใดนะครับ อันนี้เรามาหาเงินนะครับเพราะว่าปกติแอดเคยถูกเคยถูกเลขนะครับถูกเลขกับเงินเหรียญที่ ได้จาก เงินปากผีนะครับ นะครับ นี่เลย นี่มาหาด้วยกันสองคน
บ่
เราได้มาห้าบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อย สามหก อันนี้เรามาหาเหรียญนะครับเหรียญเพื่อไปลุ้นโชคนะครับ เศษเหรียญนะครับอันที่จริงบางท่านก็ ใช้แบบเผาไปด้วยอะไรเลยนะครับแต่ว่าบางท่านเขาก็ไม่ได้เผานะครับ
ไม่เห็น นี่ก็กระดูก
กระดูกเขาเก็บไว้หมด
อืม
ปิดไว้ปิดไว้มันสิให้
เนาะ
อืม อืมหนึ่งสามหกถ้าใครจะไปซื้อนี่
เออ หนึ่งสาม
หนึ่งสามหกโอ้ยตรงกันกับเงินเหรียญเลย นะครับ ตรงกันกับเงินเหรียญปากผีเลย หนึ่งสามหก หนึ่งสามหกหาสามหก
เลขวัดบ้า
อันนี้ นี่เด้ห้อยห้อยรถเข็นมันเหยียบหางมันขาดเห็นบ่นี่
อืม
อันนี้บังเอิญเป็นเมรุนะครับอยู่ที่บ้านของวัดของแอดเองนะครับก็เลยแต่ถ้าเป็นทางวัดที่อื่นเราก็ไม่ไปทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้มันคือเป็นเมรุบ้านตัวเองนะครับที่วัดตัวเองก็เลย มาถ่ายให้ แฟนช่องได้ชมกันนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับปกติถ้าผม เวลาวันไหนผมที่ผมจะลุ้นโชคนะครับผมจะใช้วิธีการนะครับถ้าผมไปนอนตามวัดนะครับไปนอนตามวัดนะครับอย่างไปนอนตามศาลาพักญาติอย่างนี้นะครับเป็นนอนตามศาลาพักญาติเวลาถ้าท่านใดเคยติดตามนะครับทางช่อง SR Media นะครับจะรู้ดีนะครับว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่ค้าขายนะครับแล้วก็เป็นคนที่นอนวัดนะครับนอนวัดอยู่กับวัดนะครับค้าขายไปเรื่อยๆนะครับ ระยะหลังนี้ก็คือเกิดสถานการณ์นะครับโควิดนะครับโควิดก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้นะครับ นะครับวันนี้เราก็เลยจะได้ลุ้นนะครับเอาไปลุ้นเอาไปเสี่ยงดูนะครับเป็นเงินปากผีนะครับเงินปากผีนะครับเงินปากผีจากเมรุนะครับเมรุนะครับเผาศพนะครับ นะครับวันนี้ก็ได้มาห้าบาทนะครับ ไปเอาจากด้านล่างปล่องนะครับ รู้สึกว่าเจ้าของเขาจะเก็บไม่หมดนะครับคืนนี้เขาจะไปตามหรือเปล่า ตามไหม
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้ว่าเป็น นะครับแต่ว่าคนที่มาเผานะครับก็มีแต่เป็นชาวบ้านนะครับอยู่ ในหมู่บ้านแอดเองนะครับที่เสียชีวิตนะครับแต่อันนี้ไม่รู้ว่า เงินตัวนี้เป็นของใครนะครับแต่ว่าเป็นพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับใครชอบ สามหกคือสามเดสามหกคือสามหนึ่งสามหกเออสามหกสามสามหกนะครับเลขสวยมากนะครับ หกสามสามหกอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ เงินปากผีจาก เกินตะแกรงอย่างตะไอตะกอนเชิงเชิงตะกอนบ่ เออเงินปากผีจากเชิงตะกอนนะครับจากเชิงตะกอน นะครับสำหรับ แอดเองก็ชินแล้วครับชินชินแล้วชินกับเรื่องแบบนี้นะครับชินกับเพราะว่า ไปนอนนะครับนอนจน ถามว่ากลัวไหมครับผีนะครับก็กลัวอยู่นะครับผีนะครับ ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวแต่ว่าก็ไม่อยากเห็น นะครับมันเป็นจิตนะครับเป็นจิตหรือเป็นจิตเป็นวิญญาณนะครับ ในครั้งหนึ่งแล้วนะครับชีวิตคนเราก็บั้นท้ายก็ จุดจบนะครับก็เหมือนกันนะครับก็ให้เป็นแนวทางนะครับให้เป็นอีกหนึ่งข้อคิดนะครับอีกหนึ่งข้อคิดของพี่น้องประชาชนนะครับก็ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังนะครับวันนี้เรามาลุ้นโชคนะครับ ลุ้นโชคการเสี่ยงโชคดีกว่า มีตุ๊กแกหนึ่งตัวด้วยนะครับอยู่ข้างใน แล้วก็เงินเหรียญห้านะครับ เงินเหรียญห้าบาท ห้าบาทนะครับ ปีพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบหกถ้าท่านใดชอบก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงนะครับหรือจะเป็นเลข ฝานะครับฝาปิดด้านหน้าประตูนะครับหนึ่งสามหกนะครับหนึ่งสามหก อันนี้เราอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ด้านหลัง นะครับเมื่อกี้เราก็เข้าไปเอาอยู่ตรงนี้นะครับพอดีได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแอดย้ำนะครับเพราะว่าเวลาแอดจะซื้อลอตเตอรี่นะครับ แอดจะชอบนะครับตอนเช้าตื่นนอนมานะครับถ้าพักอยู่ที่ตามวัดตามวานะครับแอดก็จะ หาเดินรอบๆนะครับรอบๆนะครับเพราะว่าก่อนจะมีการเผาศพนะครับก็จะ มีการโปรยทานนะครับโปรยทานแล้วก็ให้คนมาแย่งกันนะครับ แอดเคยซื้อนะครับเคยซื้อแล้วก็เคยถูก นะครับเพราะว่าก่อนวันสลากกินแบ่งรัฐบาลออกก็จะใช้วิธีเสี่ยงโชคโดยการ เงินจากปากผีนี่แหละครับ เอาไปซื้อเพราะว่าเคยถูกหลายรอบ ย้ำนะครับย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำนะครับย้ำไว้นะเราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอะไรทุกชนิดนะครับไม่สนับสนุน นะครับ ไม่สนับสนุนนะครับสำหรับตัวเลขที่ได้นะครับก็สองห้าสามหกนะครับสองห้าสามหก สองห้าสามหก มีคนเข้ามาถามว่าผมได้อะไรนะครับผมก็เลยบอกว่าผมได้เงินปากผีสองห้าสามหกผมเลยว่าจะนำไปลุ้นเลขซะหน่อย ใครศพศพล่าสุดนี่ใคร
ทุกล่าสุด
ล่าสุดนี่ใคร
วายนี่เนี่ยไอ้ทางตายนี่น่ะ
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้ไอ้ไหนไอ้โดนเอ้ไอ้ไหนวะ มันชื่อไงฮะ ถูกตะไคร้
ต้นนี้ ไม่ได้ต้นไหน
เออนั่นแหละ
ต้น
เออไอ้ต้น
เสียชีวิต ศพล่าสุดเลย สองห้าสามหกเอาไปลุ่นเด้อเดี๋ยวจะว่าไม่บอก
สวยด้วยสามหก
อืมสามหก สองพันห้าร้อยสามสิบหก นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็คือผมเป็นคนที่เคยนะครับ เคยเดินทางค้าขายนะครับ เวลานอนไปนอนตามวัดต่างๆ ก็จะมีการไปขอนอนกับ ท่านเจ้าอาวาสนอนตามศาลาพักญาตินะครับ ที่เขาเรียกว่าศาลานาบุญนะครับศาลานาบุญนะครับ ที่แถวบ้านเราบางคนอาจจะเรียกศาลาพักศพนะครับ หรือศาลานาบุญ แต่ว่าบางจังหวัดเรียกศาลานาบุญนะครับ วันนี้เราก็ได้ สองห้าสามหกนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดู ขอขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แอดย้ำนะครับ เราสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ทุกๆชนิดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สองห้าสามหก เงินเหรียญห้าบาทนะครับ ก็นำไปลุ้นดู